ยังกิญจิ วิตตัง อิธ วา หุรัง วา สัคเคสุ วา ยัง รัตนัง ปะณีตัง นะโน สะมัง อัตถิ ต
ตัวปโมตติสุนัขขาตัง สุปะปาตังสุหติตังสุกันโนสุมโหโตจสุยิทังพรหมจาริสุปทากินังกาย
กัมมัง
วาจากัมมังปทากินังปทากินังมโนกัมมังปณิติเตปทากิ ปทากินานิกตวานลป ปทากินเนภวตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธา โสทิภวัน ภวตุสัพพมังคลังลา พระเทวตาสัพพธรรมา นัสตาโสทิภวันตุเตภวตุสัพพมังคลังลาง มาเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนัสตาโสทิภวันตุเต
ต้องใช้โรงงานเอง ยังไม่มี
ไปแล้วต้องให้คนเดินรับช่วงนะ ไม่ได้เดินเฉย
แต่ขวาก็เปลี่ยนแต่ขวาแล้ว คือแต่ขวา ส่งลงมา ครับ ฝนตกครับ เมื่อคืนตก ไม่เรียนเหรอเนี่ย ที่ไหน พอไป
โอ้ เอวัง ให้สำเร็จนะ
อาจารย์
เรามีทั้งหมด 7 ท่าน สามบ้านกับ
ไม่เป็นไรใบกวหมดยัง ใบกวหมดอายุยัง
หลวงพี่จำได้หลวงพี่ สองกล่องนี้ไหมคะสองกล่องนี้ไหมคะ
แล้วแต่เลยครับ
นิมนต์นะไอ้เขาเรียกว่าอะไรนะตัดมา
ดูที่จะโตไปได้
อันนี้เดินเอาไปกินแก่ไหมงาน เอาไปกินแก่ไหมงาน
อาจารย์นี่ใส่ กับญาติ
ฮะ อะไรนะ
ใส่บาตร
ญาติกันเหรอ
ใช่ลูกพี่ลูกน้อง
ลูกพี่ลูกน้องเลยนะลูกมันกลม
ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าทั้งหลายได้กระทำข้าพเจ้าทั้งหลายขอนอบน้อมถวายบูชาสมเด็จพ่อขอให้สมเด็จพ่อมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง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 สาธุครับแข็งแรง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 ครับ